เอาแน่นี่เก็บกินนี่
มัดเป้ตัวนั้นมันแดงมามัดใส่ตัวนี้บ่ได้หนัก
เขาก็เก็บกินนี่แล้วนี่ ไม่คิดว่าเปลี่ยนเครื่องมันเปลี่ยนเครื่องมา
อ้าย อันนี้ ผู้ชายเนาะ
ตัวนั้นใส่ใส่ตัวไหน
วันว่าง
แป้หันน่ะ
ใส่
บ่บ่ลูก
ๆวันว่างๆจัด
ได้บ่
จัดดอกไม้
บ่ข่อยอยากเอาเป้มาผูกใส่วาง
มันจะเข้ากับต้นไม้ตัวนี้เหรอ
เบิ่งหน่อไม้จ้ะ
พูดให้ได้เลย ดี เออ อืม ก็พูดถึงอยู่ดอก
ตัวนี้เด้บ่พอ
มันทามันทางออกอันนี้เบิดแต่ก็จังคอย
จัดจัดจัดให้มันสวยงาม
นี่นี่ลูกเอามามาใส่วางนี่ก็ได้
โอ้โห
เดี๋ยว ต้องปิดล็อกตัวอีกครับ
เออ
มาตัวเนี่ยบน
ไปไปเนาะ เอาละ
เอ็ก หมอมาใส่วางนี่ก็ได้
ต้มเอา
โอ้ยเจ็บแอวเด้ เด้ เออ คักคักเว้ย
สวนธรรมชาติหน้าบ้านจ้า มีมะขุ่งด้วย
มันเก็บมาเมื่อเช้าก็บ่แม่นรถอยู่เฮือนได้เก็บแต่ของเขาถิ่มแล้วมาเฮือนต่างหาก
มะขุ่งก็หน่วยน้อยๆ
ไป
ก็เฒ่าอยู่นี่
แม่เฒ่าประจำเรือน เมื่อยบ่แม่เฒ่า
หมดมือบ่ได้พักบ่ได้ถือ ไปใช้ล่ะ
<laughs> ไปแล้ว หลิ้นแล้วไปหลิ้นกับอ้ายแล้ว โอ้
โอ้ย จังเนาะ
มันกินน้ำมาเบิดกระตุกหนึ่ง
อันนี้นั่นน้ำอันต้นอันนั้นเด้อวันจอดเด้อออกลูกใหม่
อืม
ไอคิวอ้า อืม มึงบ่าวจะเอาไว้ไหมมาบ่าวเอาไว้ในตัวนี้ บ่มี
สบายดีเนาะมื้อนี้เราจะมาอ่า
เว้ยเว้ยโอ้เว้ยเว้ย
เก็บหมักยมหมักยม
มันยาวอยู่แล้วเป
เว้ยเว้ย
หมักยมกินสมหมักยมกินสมเบิ่งมาจุนี่เบิ่งลูกเบิ่งแม่เก็บหมักยม เบิ่งแม่เก็บหมักยมให้โอเคโอเค
น้อยพอบ่เป็น
โยโย่อี U R R
ได้อยู่ ได้เลย
R K U U R R O U U
โอ้ นี่นะผูกตรงนี้นี่นะอย่าดึงไปซ้ำหมด
R R J R R J U
เสือกอันนี้มันสั่นไหมเท้า
เดี๋ยวข่อยเอาอันนี้ต่อย เจ้าครึ่งไว้ เจ้าครึ่งไว้
อันนี้ก็ผูใจหมูมันก็ดึงมาอยู่มันก็ดีแต่ว่ามันเสือกมันขนาดมันยากมันเลย
แป้งนี่
ตัวนี้มันยากอยู่เด็ก เอาออกมาพี่นะ เอาออกมาใส่งานออก
งาเนาะมันน้อย
บอ ใช่ไหมเออ
มันกะเก่งเสือก
ปูขึ้นอีก
หัวไม่เอา
ปูขึ้นเอาเสือกอันขึ้นเถอะ
อ้าวยังป้า ออกซะก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแล้วมันถึงหัวไอคิว
ลองตัดออกมันสิเป็นแนวใด
แล้วมันถึงหัวไอคิวเด้อ
ตัวนี้มันยาวเลย
เออดึงมา
เอาตัวนั้นมาผีซะเอาตัวนี้มาผูก
อ่า นี่แหละ
เก่าหั่นแหละต้นนี้ให้เสาใหญ่มันสิบ่บิดนะเสือกมันสั้น
ใส่เบิ่งดู
โอ้
ก็เอาเปลี่ยนเอาตีที่ยากจัง
หลาย อ่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะ
นี่ได้แค่ออกที่ยากจัง
ค่ะ
เป็นสะว่ามันแน่แก่บ่ได้
อืม อืม บ่ชมเลย
กิน
แซ่บแซ่บ
แก้เอาอยู่ซะกับของเก่าหั่นแหละเอาตัวนี้ไปใส่ตัวพุ่นเสามัน
มันได้กิน
มาเด้อกินหมักยม
ใหญ่เสือกมันบ่
มันได้กินนม
เก่าเอาไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
กินแล้ว มันได้กินแล้ว
No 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 no
ไม่กินแล้ว
เบิ่งเบิ่งแม่ต่อยเอาอีก นี่เอาพวกนี้ นี่ที่ชุมนี่ งานไหน
นี่
นี่นะเออพวกนี้ ก็ใส่มะยม ไม่สุกเลย
นี่นี่นี่
พูดถึงหัวอะไรอยู่
มันยังบ่แล้ว
<laughs>
จับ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 
เขาเขาจะให้ผูใช้ตัวแดงค่ะ ตัวอันเดียวอยู่นั่นกัน
ตัวแดงมันอันนั้น
เออนี่แหละอันนี้ ถอยมาอีกสิบ่บ่บ่
ถอยมาอีกเสือกมันสั่นโอ้ยอย่าจะมันพลาดเนาะ ก็ได้ยังว่าเสือกมันสาน
Wait, wait, go away,
ได้หลายบ่
ได้หลายจ้า
เฮ็ดได้มันก็ยาก
ได้หลายบ่ได้หลายบ่ไอคิว
ได้ได้โอ้
เอาดีๆ
เที่ยง
ว่าได้ดีว่าได้ดี
อย่าเห็นนะนะ
เที่ยงก็คือเก่าหั่นแหละ นี่
จะ
ไปเทิงเหรอ
จะ
ให้ชาวโพดตัวต่ำนี่ให้เพิ่นปลูกกันนั่นแล้วก่อน
เว้ยเว้ยโอ้เว้ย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 
คือโบตาเราเสือกแดงค่ะ เสือกแดงมันยาว
มันยาวตัดออกพอดีกระเทินนะพอดีกระเทินก็ในจิตอ้าวเห็นนึงกับพ่อเลย เห็นนึงแต่ยามันขาด
ไอคิวเฮ็ดหยังไอคิว ไอคิวเฮ็ดหยัง
Monkey.
โอ้ยจะสมาชวนเถอะเพาะ
จู น้ำเมาก็ลง ถ้าเพียงอันนี้ปาก
โอ้ยสีสบอยู่เชียงได้ประกามาท่าเบิด จักเพิ่นสิเป็นตุ๊ดจักเพิ่นสิเป็นอีสังเบิด
เป็นต้นบะจู
นี่หน่อยที่อี
อีจู พอดีเอาพอดีเอาอย่างมา มาอะไรบ่ได้ได้ยังหน่อยนะ
เอาเพิ่นใส่อันหูน้องไก่หลาย ดึงไป มันก็ยาน
มันใจ เออเธอนั่งมันกันยาน
อ้าว อันนี้มันยานเบิ่งนั่งลงมันยานฮอดที่ดินค่ะ อย่าข้าวดึงเด้อมันสิหนีบมือ เอาป้าไปหันตากแดดอยู่ไผสิไปนั่งไปนอน
You baby,
ลองนั่ง เบิ่งแปง
how you are.
มาจับด้วย มาเป็นตัวทดลอง
ขาดพุดนี่
แต่นางบ่ได้บักจูนางบ่บักจูซ้ำเฮาได้อยู่
อืม ขนาดเอาเค็งๆเข้าในมันก็ยังยานลงดึงเข้าไม่เท่าทางยาลุก
เฮาสี่สิบ เฮาสี่สิบ ดึงเขาอีกหน่อยหนึ่ง
ข่อยนั่งจำเลยข่อยนั่ง
เออ เออ ได้แบบนี้
หยุดเจ้าค่ะ ดึงเข้า
เฮ้ยหมาเครื่องใหญ่นี่แปง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดีอยู่มันก็ดีอยู่หรอกโอ้แต่มัน ก็ติดตัดออก ป้าแบบ มื้อหน้าสิซื้อมาใหม่ เห็นบ่เหยียบขึ้น
ตอน
ค่ะ
ตอนนี้กำลัง
เออเนาะ
มันยาก
ผูไป
ก็ก็เจอตัวหกสิบพันหรอ
คนไปเอง โอ้ยสิไปเทน ตลาด
เอ้ยอย่าเหยียบเอ้ยเอ้ยเอ้ยจุดดิจุดดิอย่าเหยียบ
ไม่เท่า
อย่าเหยียบ
อย่านักเลง
ข่อยสิไปตัดเอาอีสั่งมันสิออก พอแล้วพอแล้ว ไปตัดมันไปว่ามันเป็นยอดซื่อๆเออเอามาหนึ่งสิพ่อได้นาง
มาให้มาจับ
เอาไปไว้อยู่หันทั้งตากแดดตากฝนกับบ่มีผู้นั่ง
แซ่บเนาะหมกยม หวานมันหวานมันแบบ
ผสมแห้งเนาะ
ผู้ได้ไปตัดอีหยังอะนะผู้ใดสูงสูง
เฮาสิตำหรือเฮาสิก้อย
เอาสิทำเลยสิก่อน
ลาบลาบลาบ
ลาบลาบลาบแล้วลาบแล้ว
เอามะม่วงที่เป็นแล้ว
ลาบแล้ว
หมากเทิงมันใหญ่นะงามเลยหมากเทิง เอา
เอียงแจกว่า
บ่เอานะหมากหมากเทิงพี่หมากเทิงพี่มันใหญ่อะ
เอาหา
<laughs> เป็นไง
ที่มันที่ออก ยักษ์มันแห้ง
ง่ายอยู่ได้นะ
หืม
ง่ายอยู่ได้เลย
หมากเทิงเนี้ยมันใหญ่นี่หมากเทิงนี่
ขึ้นได้
นี่นี่หมากนี่นี่พวกนี่นี่
ย่อไปโหลดกระปัวจะหันย่อไปทำแล้วก็ย่อออก เดี๋ยวลูกไปแล้วใส่นะ รถไฟแดงมาบ่บนมาของกูนะ
อะไร
นี่งานนี่นี่ บ่ถึงเว้ย บ่ถึง
เอาบ่ได้ชู
บ่ถึง
พอแล้ว มันว่าบอกให้เอามันเบิร์ดแล้วพอแล้ว อุ้ย
ผักหลายจุนี่จะเห็ดนะ
พอแล้วแต่
เบิ่ง
มันสิบานใส่หัวคน
ซะเลย จะเอาไม้ตีนเลย ซาไหมมันบานเลยบ่นี่นะซาไหม ตีมันก็คือเก่าเนาะ
มีแต่หอย
เก่ามันบ่ได้ฮู้จักที่ตีใต้กับตีซื่อ
รั่วบริลาบ
นี่นี่นี่
ได้เนาะ
นี่เฮ้ยนี่เอาตัวนี้นี่
พอแล้ว
นี่หมากใหญ่นี่อยู่นี่นี่
โอ้ย
เบิ่งเพิ่นล่มใส่อันมั่ง
จุอยู่นี่
ล่ม แต่มันล่มแล้วมันตกเก็ดแล้วมันแก่แดงจึกบืออยู่
อืมโฟนนี่
มัน
เรายาแดงใส่ห่อ
มันเป็นผิวหวานหรือมันอันนั้นพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
อ่ะก้อยแจ่วกินบัดเนี่ย
ไปนี่
ให้คลิปกินแจ่วมาชมชมมะขามไปชมมะขามมันมันกันได้
กินมื้อนี้เลยบ่
อ้าวเจ้าอยากบ่เลย
อืม
กินบ่แต่ ฮะ
โอ้ยอยากกินแล้ว
อย่าไปเอาเชือกเขากล้วยมันได้หัน
แต่บ่กิน
ป้าหันเด้อ
กะเอาไว้กินมื้ออื่น
เอาไปกินมื้ออื่นหาใส่ถุงไปกินมื้ออื่น
อืม นั่งเลยเด้อ
หลังบอกได้ลงมาแต่กกบ่ได้ ปลอดสารพิษนี่เห็นแบบนี้เมื่อเลยได้กันจ้อง
อืม <chuckles>
หาธงใส่ก่อน ได้ลายได้ลายได้ลายเอาคันจ้องมาพ่อ
อืม
มีหอยแมลงภู่ด้วยเนาะ
ทำไมทั้งคู่
ปิดคลิปปิดคลิป
อ่าบัดนี้เฮา ได้มังยมหลายเนาะเฮาหลักของงูเนาะเอาบ่แม่นหลักของงู
บ่ได้ขออนุญาตซื่อๆบ่ได้รับ
มา บ่ได้ขออนุญาตแต่ อันขายังเกาะขาหามเต้าดอกไม้
อืม
แม่นอะ ได้มังยมแล้วโอเค ไว้มื้อหน้ามื้ออื่นเนาะเราจะมากินให้เบิ่งมื้อนี้มันค่ำแล้วเราก็ย้านปะปาด
โอเค โอเค
ไปก่อนบ๊ายบาย